สำบายดี <laughs> สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมมื้อนี้ก็สิมารีวิวศนูน้อยให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผมศนูใบนี้เป็นใบเก้ามิลนะครับใบยาวห้าสิบคันเก้าสิบเส้นนะครับหรือเก้าสิบเอ็ดนี่แหละพี่น้องนะครับเป็นหัวไม้นะครับพี่น้องนี่เฮ็ดแบบไว้นะครับอาจจะมีย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่น้องนะครับหัวไม้นะครับพี่น้องอันนี้เข้าสิเป็นเบอร์เก้านะครับแต่ว่าเอาออกฝั่งละสองเซนก็จะเหลือสี่เซนจริงๆถ้ามีเบอร์หกนี่เราออกเซนเดียวก็ได้นะครับพี่น้องให้เบิ่งลักษณะงานก่อนเดี๋ยวมาฟังเสียงนะครับพี่น้องตัวนี้ขั้นกับอ่าบ่บ่บ่แข็งบ่อ่อนเกินไปครับพอดีพอดีนะครับเป็นใบเก้ามิลนะครับพี่น้องเนี่ยจริงๆเป็นใบสิบมิลแหละครับเอาออกหน่อยนึงอาจสิมีเบี้ยวๆเดี๋ยวมาฟังว่าเสียงมันสิเป็นจังไดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงกันเนาะพี่น้องเนาะเอ่อจริงๆที่มีหัวน็อตเนาะเพราะว่าขั้นมันเบาพี่น้องก็เลยต้องทวงจุดศูนย์กลางไว้นะครับเพื่อว่าให้มันเวลาเฮาแกงเนี่ยมันสิบ่ลอยเอามาฟังเสียงพี่น้องพอได้อยู่เด้ครับผมเสียงก็พอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะมีเติร์ดดีอยู่นะพอดีมันลอยพี่น้องนะครับขั้นมันหน่อยขั้นแค่เก้าสิบเซนซื่อๆสิใส่วาล์วจุฬาตัวนั่นแหละครับตัวหนึ่งเมตรนะครับผมนะครับเดี๋ยวมาฟังจากรอบเนาะพี่น้องเนาะขั้นมันลอยครับเมื่อกี้ <laughs> เดี๋ยวมาฟังอีกเบิ้งเสียงกับพ่อได้ฟังเนาะครับพี่น้องเนาะนะครับผมคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับสวัสดีครับ